สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอท่านผู้ชมนะครับพลอยทับทิมสตาร์ทั้ง2เม็ดนี้นะครับ น้ำหนัก เม็ดนี้นะครับ8กะรัตครึ่งนะครับส่วนเม็ดนี้หนัก9กะรัตครึ่งนะครับสีกุหลาบอ่อนนะครับสวยงามนะครับมีเหลือบสตาร์หน้าพลอย6ขาสวยงามทั้ง2เม็ดนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับทั้ง2เม็ดนี้นะครับ เป็นพลอยที่มีความพิเศษมหัศจรรย์นะครับเรียนผู้ชมเม็ดนี้นะครับเห็นไหมครับมีเดี่ยวดวงตาถึง4ดวงนะครับเห็นไหมครับผมถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับกระพริบได้เลยนะครับมหัศจรรย์นะครับส่วนเม็ดนี้มีถึง8ดวงตานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายละเอียดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผู้ชมนะครับเห็นไหมครับ ดวงตา ตรงกลางพลอยนี่ครับกระพริบได้เลยนะครับแดงเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ1ดวงตาแล้วนะครับ และนี่ก็อีก1ดวงตานะครับเป็น2นะครับและนี่ก็มี1ดวงตาเป็น3นะครับ แล้วข้างหน้ามีดวงตาเป็น4ดวงตานะครับเรียนท่านผู้ชม ซึ่ง หาไม่มีแล้วนะครับเรียนท่านผู้ชมแล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับผมถ่ายกับอากาศนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับ เนื้อพิเศษสวยงามด้วยนะครับชัดเจนนะครับ เม็ดนี้นะครับเรียนผู้ชมที่มีถึง8ดวงตานะครับเห็นไหมครับ ข้างหน้า1ดวงตานะครับ กล้องนะครับไม่ค่อยดีนะครับ ผมนี้ถ่ายไม่ค่อยสวยนะครับ มีถึง8นะครับ1ดวงตา2ดวงตานะครับ มันมีรอบเลยนะครับเดี๋ยวผู้ชมก็ จะไม่ค่อยชัดนะครับนี่ก็เป็น2แล้วนะครับ ผมช่วยหมุนนะ3นะครับ แล้วนี่ก็4นะครับ แล้วนี่ก็5นะครับ มันมีรอบพลอยนะครับนี่ก็6นะครับ นี่ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ก็6 7นะครับ แล้วก็ ข้างล่างมี1ดวงตานะครับ มัน8ดวงนะครับชัดเจนนะครับ นี่ดวงตาจักรวาลเลยนะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมเหลือบสตาร์ก็สวยแล้วก็เนื้อพลอยนะครับ โปร่งใสนะครับ หนักเม็ดนี้หนัก9กะรัตครึ่งนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้ผมก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับเม็ดนี้มี4ดวงตาเม็ดนี้ มีดวงตา ที่3ถึง8ดวงนะครับ มหัศจรรย์นะครับเรียนผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่ชอบส่อหานะครับ พลอยที่มีเดือบดวงตาที่3หรือดวงตาสวรรค์นะครับ ผมขอให้ท่านโปรดพิจารณาทั้ง2เม็ดนี้นะครับรับประกันไม่ผิดหวังนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกทั้ง2เม็ดนะครับเพราะดวงตาสวรรค์ของทิเบตนะครับเป็นพลอยเนื้ออ่อนอาเกตนะครับสู้พลอยทับทิมของผมทั้ง2เม็ดนี้ไม่ได้นะครับเป็นทับทิมสตาร์ มีดาวอยู่หน้าพลอยทั้ง2เม็ดนะครับแล้วก็มีเดือบดวงตาเม็ดนี้ถึง4ดวงเม็ดนี้มีถึง8ดวงแล้วข้อสำคัญนะครับดวงตานี้นะครับเม็ดนี้กระพริบได้นะครับท่านผู้ชมมาดูของจริงได้นะครับไม่ควรพลาดนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับเรียนท่านผู้ชม ที่ผมนำมาเสนอเพราะผมต้องการรวบรวมเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับปีนี้ผมอายุ62แล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมสนใจนะครับ โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ 0819071179 และ 0996197894 นะครับมาดูเม็ดจริงได้นะครับไม่ผิดหวังนะครับผมให้เชิญไม่แพงนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ต้องการหาสิ่งดีๆมาเสริมชีวิตเลยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบสะสมพลอยที่มีเดือบดวงตาที่3ดวงตาสวรรค์เชิญทั้ง2เม็ดนี้ไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับเพราะในตำราต่างๆทั่วโลกเรียนท่านผู้ชมนะครับพลอยที่มีเดือบดวงตาที่3นะครับ สำหรับเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเดินทางเข้าป่านะครับจะป้องกันสัตว์ไร้สัตว์พิษไม่มาทำร้ายแล้วก็ช่วยป้องกันวิญญาณสังเสวีสีไม่มาสิงสู่จิตใจนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับจะมีฌานพิเศษอ่านจิตใจผู้อื่นได้เลยไม่รู้ตัวและไปไหนมีอันตรายก็จะมีฌานพิเศษรู้จะไม่ไปนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็มีแต่ประสบความสำเร็จนะครับและนี่เป็นทับทิมสตาร์ทับทิมคือราชาแห่งพลอยท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ ในตำราต่างๆทั่วโลกก็ได้เขียนไว้นะครับ ทับทิมคือราชาแห่งพลอยมีสรรพคุณประโยชน์มหาศาลดึงสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบข้อจากวันบำรุงเลือดช่วยสติปัญญาดีมีจิตใจกล้าหาญเห็นไหมครับทวีคูณเลยนะครับเนี่ย2เม็ดนี้เหมาะทำหัวแหวนนะครับรับประกันเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะทั้ง2เม็ดที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครหาที่ไหนในโลกนี้จะไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับเชิญไปเสริมมีนะครับรับประกันไม่ผิดหวังแล้วข้อสำคัญนะครับ พลอยทั้ง2เม็ดที่มีเดือบดวงตามากเช่นนี้ทั้ง4ดวงตาและ8ดวงตาฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยไม่ดีไปตั้งไว้ก็ช่วยแก้ได้นะครับในตำราเขียนไว้เลยนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับท่านผู้ชมมาชมคลิปวิดีโอพลอยทับทิมสตาร์ของผมทั้ง2เม็ดนี้นะครับซึ่งมีความพิเศษมหัศจรรย์นะครับมีเดือบดวงตาที่3นะครับเม็ดนี้ถึง4ดวงเม็ดนี้มีถึง8ดวงนะครับ เลยเฉพาะท่านผู้ชมนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเลยเฉพาะท่านผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับไม่ควรพลาดนะครับเพราะผมมีสิ่งที่ Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเมื่อถามนะครับเลยเฉพาะนะครับภาพปางต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ถึง36องค์นะครับอลังการมากนะครับแล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่มีชื่อเสียงก้อนพลอยสวยที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดในโลก1ก้อน4โล7ขีดเมื่อถามนะครับรวมนักก้อนพลอยทับทิมสตาร์เมื่อถามกูเกิลก้อนใหญ่ที่สุดในโลก1ก้อน4โลครึ่งนะครับแล้วผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ คือมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับปางต่างๆนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมนะครับเรียนท่านผู้ชมธรรมชาติและสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลก4องค์พระสังใจเช่นนี้มี7องค์นะครับปางต่างๆแกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ แล้วก็พระพุทธนะครับปางต่างๆแกะด้วย ทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google อีก4องค์นะครับรวมทั้งพระทิพเนตรมีถึง18องค์นะครับปางต่างๆแกะด้วยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์แล้วก็องค์หลวงปู่ทวด นะครับ แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกและไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลก2รายการแล้วก็เทพอายุยืนแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งยังใหญ่กว่าเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับ ที่ลงหน้าหนึ่งหนัก 2.8 ขีดของผมนั้นนะครับ พระเทพอายุยืนหนักถึง1โล5ขีดกว่านะครับซึ่งเขาจะขายกว่า 10,000 ล้านนะครับแต่ก็ถูกต้องนะครับสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับนี่นะครับนี่ตัวอย่างนะครับพระสังฆจายปางถือก้อนทองกับถุงเงินที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเดือนท่านผู้ชมเมื่อถาม Google นะครับก็จะนำองค์นี้ผมจาก YouTube มาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็นะครับพระทิพเนตรปางปฏิหารนะครับสองเสียนแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกก็จะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกหนักโลกว่านะครับ แล้วก็นะครับพระพุทธปางหน้าปกแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกองค์นะครับก็จะนำองค์นี้ผมจาก YouTube นพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับหนักร่วมโลนะครับ แล้วก็พระพุทธปางปฐมเทศนาแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์เดือนท่านผู้ชมไปถาม Google นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาก็จะนำองค์นี้ผมจาก YouTube นพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งนะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลกอีกหนึ่งองค์นะครับหนักร่วมโลนะครับแล้วก็พระพุทธปางเสียงแสงสินสามนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเรียนท่านผู้ชมเมื่อไปถาม Google เขาก็จะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเห็นไหมครับศิลปะสวยงามนะครับ แล้วก็นะครับนี่คือเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับก็จะขายกว่า 10,000 ล้านนะครับหนักใหญ่เท่าไข่ไก่หนัก 2.8 ขีดนะครับ แต่ก็ถูกต้องนะครับสิ่งที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับนี่คือพระสังฆจายแก่ด้วยพลอยทับทิม3สีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเมื่อถาม Google ก็จะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหนักโลกว่านะครับแล้วก็ เทพอายุยืนนะครับแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำผมองค์นี้มาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับหนักถึง1โล5ขีดกว่า นะครับแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์ยังใหญ่เม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึง5เท่านะครับเพราะองค์นี้หนักถึง1โล5ขีดนะครับเม็ดไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกหนักแค่ 2.8 ขีดนะครับเบากว่า5เท่านะครับแล้วก็องค์หลวงปู่ทวดนะครับเรียนผู้ชมแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับของผมสีไม่แพ้นะครับและข้อสำคัญทั้งเทพอายุยืนและ องค์หลวงปู่ทวดที่แก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกลงหน้าหนึ่งนี่นะครับ องค์นี้นะครับเนื้อโปร่งใสหมดนะครับองค์นี้หนักถึง 638 กะรัตนะครับยังใหญ่กว่าเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกหนัก 1,404 กะรัตนี่หนักกว่า 200 กว่ากะรัตนะครับแล้วก็อันนี้ครับองค์หลวงปู่ทวดแก่ด้วยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเดียนท่านผู้ชมนะครับก็นำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับหนักโลกว่านะครับแล้วก็พระสังฆจายนะครับปางถือก้อนทองแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับเมื่อถาม Google เขานำองค์นี้ผมจาก YouTube มาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหนักร่วมโลนะครับแล้วก็พระสังฆจายปางถือพัดแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเดียนทุกชมถาม Google เขาก็นำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกหนักร่วมโลนะครับแล้วก็พระสังฆจายปางถือถุงเงินทั้งซ้ายฝาแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเดียนท่านผู้ชมไปถาม Google เขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกหนักร่วมโลเช่นกันนะครับ แล้วก็นะครับองค์พระที่เนตรแก่ด้วยพลอย ทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google เขาแนะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกหนักร่วมโลเหมือนกันนะครับเป็นปางสี่กรรัศมีนะครับแล้วก็พระสังใจแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำผมองค์นี้มาลงหน้าหนึ่งนะครับหนักถึงโลกว่าร่วม2โลนะครับ แล้วก็นะครับเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพรองค์นั่งนะครับแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเรียนผู้ชมถาม Google เขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับจาก YouTube หนักถึงโลกว่านะครับ ว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือองค์นั่งแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลกเรียนผู้ชมไปถาม Google เขาก็จะนำองค์นี้ผมนะครับ หนักถึงร่วม5โลนะครับมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งเป็นปางพันมือนะครับทรงปางมังกรนะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลกหนักร่วมโลนะครับแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับปาง พันมือ นะครับ แกะด้วยพลอยทับทิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งหนักถึง9โลเรียนท่านผู้ชมนะครับ ฐานหยกสวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับเรียนผู้ชมนะครับผมก็ได้ถ่ายท่านผู้ชมชัดๆเลยนะครับนี่ก็พระพุทธปางหน้าปกแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมจาก YouTube นพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งองค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งหนักถึง5โลครึ่งหน้าตักกว้าง7นิ้วนะครับสวยงามและข้อสำคัญองค์นี้มหัศจรรย์มีแร่เหล็กไหลอยู่ในองค์ทั้งถึง3จุดมหัศจรรย์นะครับไม่ควรพลาดนะครับไปติดตามชมแล้วก็พระที่เป็นเนตรนะครับ ปางประจำวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำชุดนี้ผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับแล้วก็พระที่เป็นเนตรนะครับปางประจำวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำชุดนี้ผมซึ่งมี7องค์มาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับ อยู่กับผมหมดเลยนะครับเรียนท่านผู้ชมแล้วก็พระที่ไม่เนตรนะครับ ปางเดชพินแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่คือปางประจำวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับพระทิมเนตรนี่ก็พระทิมเนตรนะครับแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำปางองค์นี้ผมมาลงนะครับจาก YouTube เป็นปางเสวยสูงหนักร่วม5โลมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นะครับชัดเจนนะครับนี่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยแล้วก็ยังมีอีกนะครับก้อนพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเรียนท่านผู้ชมเมื่อไปถาม Google ก็จะนำก้อนนี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกหนักถึง4 โลครึ่งนะครับ แล้วก็ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติก้อนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมประเทศโมซัมบิกเขาจะนำก้อนนี้ผมนะครับจาก YouTube นพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งหนักถึง4 โล 7 ขีดมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เห็นไหมครับ ผมมีนะครับผ้าปางต่างๆนะครับแกะด้วยลายชายพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์เพนินสตาร์ถึง36 องค์แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและทับทิมก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งสองรายการรวมหมด38 รายการนะครับเห็นไหมครับนี่คือเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเจ้าของเป็นพ่อค้าเพชรพลอยชาวศรีลังกาจะขายกว่า 10,000 ล้านนะครับ หนัก <laughs> แค่ 2.8 ขีดนะครับจะขายกว่า1 ล้านนะศักดิ์ศรีสู้ผ้าปานต่างๆผมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรียนผู้ชมเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับแล้วท่านรู้จักมหาเศรษฐีนะครับช่วยติดต่อให้ผมนะครับหรือพี่พันที่ไหนผมให้ 3% ท่านก็ได้เงินมหาศาลเพราะของที่ใหญ่ที่สุดในโลกของผมประเมินค่าไม่ได้นะครับท่านก็จะได้เงินได้บุญนะครับมีใครมาเชิญ38รายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ของผมท่านก็นะครับผมนำส่วนหนึ่งไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมบุญแล้วก็ได้เงินใช้นะครับร่วมกันสร้างโบสถ์นะครับอย่าลืมช่วยติดต่อให้ผมนะครับใน YouTube ผมถ่ายไว้600กว่าคลิปนะครับยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกมหาศาลนะครับเลยเฉพาะพระเก่าโบราณแก่ด้วยหยกสีขาวสีเขียวแพงๆยากสีเหลืองทองแพงๆยากนะครับบางองค์หนัก100 โลเศษๆร่วม100 โลอีกหลายสิบองค์แถมประดับด้วยอัญมณีต่างๆและการรอบองค์ประเมินค่าไม่ได้ทั้งฐานหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก นะครับอีกจำนวนมากนะครับไปติดตามชมนะครับนี่เห็นไหมครับเทพอายุยืนองค์สิวนะครับ สีเข้มกว่าเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งหนักกว่า5 เท่าเพราะเม็ดองค์นี้หนักถึง1 โล 5 ขีดกว่านะครับนี่องค์หลวงปู่ทวดผมหนักกว่าครึ่งขีดนะครับชัดเจนนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับมีการนะครับ ไปติดตามชมและชอบใจอะไรนะครับแล้วไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมครับนะครับ0819071179และ099197894นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ส่วนเม็ดไพลินสตาร์ทั้ง2เม็ดนี้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในสองเม็ดนะครับเม็ดนี้นะครับหนัก ที่8 กะรัตครึ่งไหมครับ มีตาดวงตาสวรรค์4 ดวงนะครับกระพริบได้เลยนะครับดวงตาข้างหน้านี้นะครับส่วนเม็ดนี้มีถึง8 ดวงนะครับแล้วก็มีเหลือบสตาร์สวยนะครับผมไม่เชิญไม่แพงนะครับสนใจก็รีบโทรศัพท์นัดผมมาดูของจริงได้นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ